สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาย้ายข้อมูลจากเครื่องเก่าไปที่เครื่องใหม่ทำยังไงไปดูกันนะครับอันดับแรกไปที่ Play Store แล้วก็ดาวน์โหลด ตัวนี้ตัวที่ Phone Clone ให้เรียบร้อยซะก่อนนะ แล้วก็มาดูที่ว่าเครื่องใหม่ที่มีรูปภาพหรือเปล่า เข้าไปดูซิ ไม่มีรูปภาพนะ โอเค แล้วก็กลับไป แล้วก็ไปที่เครื่องเก่าดูซิว่ามีรูปภาพไหม ไปที่เครื่องใหม่ โอเค นี่จะมีรูปภาพนะ โอเค ก็เลยแตะกลับไปทีนึงไปที่ Phone Clone แล้วก็เครื่องนี้ก็ไปที่ Phone Clone แล้วก็แตะไปที่ Phone Clone แล้วก็เขาจะถามว่านี่อุปกรณ์ใหม่ แล้วก็เขาจะถามว่า Android และ iOS เครื่องของเราเป็น Android แล้วก็เลยแตะไปที่ Android แล้วก็ไปที่ถัดไปทีนึง แล้วก็ไปที่ Phone Clone เครื่องเก่า แล้วก็แตะไปที่อุปกรณ์นี้คืออุปกรณ์เก่าแตะไปทีนึง แล้วก็ไปสแกน ที่อุปกรณ์ใหม่ สแกนเข้าไป โอเค ให้เครื่องเข้าเชื่อมต่อกันแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค โอเค เสร็จแล้วก็ นี่ย้ายได้ทุกอย่างที่อยู่ในมือถือ แล้วก็รายชื่อ แล้วก็เบอร์โทร ถึงข้อความอะไรต่างๆ ย้ายได้หมดปฏิทินเอกสารย้ายได้ทุกอย่าง นี่เราย้ายแค่รูปภาพนะเพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลานะครับ แตะ ออกให้หมดเลยไปที่แกลเลอรี่แล้วก็แตะไปที่แกลเลอรี่ทีนึง แล้วก็ไปที่ โอนถ่าย ถ่ายโอนแตะไปเลย โอเค รอแป๊บหนึ่งครับ เรียบร้อย โอเค กดที่ตกลง แล้วก็กดที่เสร็จสิ้น แล้วก็ละเว้น เข้าไปดูซิว่า ข้อมูลที่เราโอนถ่ายมันจะมาหรือยัง ไปที่รูปภาพ โอเค แล้วก็ไปที่เครื่องเก่าดูซิว่า รูปภาพเห็นไหม เหมือนกันเลยครับ รูปภาพอะไรต่างๆ เหมือนกันเป๊ะๆ โอเคนะครับ สวัสดีครับ